สวัสดีครับเซปูนะครับผมเรืองชัยมอเตอร์มหาสารคามนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมนะครับ วันนี้ก็เตรียมส่งครับทั้งหมดห้าคันเลยนะครับ ก็จะเป็นหลักๆรุ่นที่ขายดีที่สุดตอนนี้ครับก็คือรุ่นที่ที่ สามจุดห้าศูนย์ Plus นั่นเองนะครับโอ้โหถือว่า เป็นตัวที่ฮิตมากสำหรับ ตอนนี้นะฮะ นี่เลยครับ ทั้งห้าคันนะครับกำลังเตรียมส่งนะครับผมประกอบด้วยมือหนึ่ง สามคันนะครับแล้วก็ มีมือสองด้วยนะครับสองคันนะครับ นี่ครับแต่งสวยๆนะครับ ตอนนี้ฮะเรืองชัยมอเตอร์ของเรานะครับก็ได้มีออปชั่นพิเศษหรือว่าเป็นของแถมพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ออกรถ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับก็คือเป็นชุดแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า นี่ฮะโครงค้ำหลังคานะครับแล้วก็จะมีกระจก ตรงนี้ให้ด้วยนะครับค้ำหลังคานะครับ กระจังหน้ากาดข้างแล้วก็สปอตไลท์คู่หน้านะครับผม แล้วก็นี่เลยนะครับมีตุ๊กตาให้ด้วยนะครับสองคู่นะครับแล้วก็ ด้านบนครับ จะเป็นสปอตไลท์อีกหนึ่งดวงนะฮะนี่เลย แบบยาวนะครับ ติดอยู่บนหลังคานะครับผม แล้วก็ส่วน เวทล้อนะครับกระทะล้อตรงนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับให้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยครับว่าจะเอาสีอะไรนะฮะตอนนี้สียอดฮิตที่สุดก็คือเป็นดุมหน้าเวทหลังเป็นสีแดงนะครับบางคนก็ ทำกระทะล้อเป็นสีดำนะครับ ส่วนสองคันนี้นะครับเป็นกระทะสีขาวแล้วก็เวท แล้วก็ดุมหน้าเป็นสีแดงนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีไซเรนให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ ส่องสว่างด้านหลังนะครับเป็นไฟเบรกด้วยนะครับ ส่วน ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับซึ่ง หลังคาจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ไฟด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ อีกหนึ่งคันครับคันนี้นะครับก็มือหนึ่งเหมือนกันฮะแต่จะเป็นหลังคาแบบเดิม แต่งให้สำหรับลูกค้าด้วยนะครับ ไฟท้ายแบบใหม่นะครับ นี่เลยนะฮะ มีชุดแต่งคันนี้ก็เหมือนกันฮะ กระทะล้อสีขาวแล้วก็ เวทและดุมสีแดงนะครับผม นี่เลยสวยๆครับ ส่วนสำหรับด้านนี้ครับผมก็จะเป็นมือสองนะครับ ถ้าเป็นมือสองเนี่ยก็จะนานๆเข้ามาทีนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นแต่หลักๆที่จะเข้ามาก็จะเป็นรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ ซึ่งเป็น สามจุดห้าศูนย์ ตัวเก่านะครับซึ่งเป็นขนาด สี่สิบเก้า แรงม้านะครับผม นี่เลยทั้งสองคันนะครับ สำหรับสองคันนี้นะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงครับอีกคันก็อยู่ที่ สองพันสามร้อย ชั่วโมงนะครับผม ก็มีกระจังหน้าตัวเดิมให้ด้วยนะครับ ซึ่งมือสองเราก็ สภาพสวยครับ ลูกค้าก็ซื้อไปในราคา สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับทั้งสองคันนะครับ สี่แสนห้าหมื่น และ สี่แสนแปดหมื่น นะครับทั้งสองคัน นะฮะ นี่เลยครับ ก็ ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดนิดหน่อยฮะ ก็จะส่ง ยาวๆเลยนะครับทั้งห้าคันนะครับผม ส่วนใครที่อยากได้หลังคาแบบเดิมแบบนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นหลังคาแบบนี้ทั้งหมด นะครับ นี่เลยนะครับลูกค้าซื้อสดด้วยนะฮะก็จะเป็นโปรแถมฟรีอุปกรณ์สามชิ้นนะครับดันดินหน้าผานพวนนะฮะแล้วก็โรตารี่นะครับ นี่เลยนะครับสวยๆครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆก็มีเหมือนกันฮะตอนนี้ก็ จะมีตัวถ้าเป็นลงนานะครับจะเป็น ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ส่วนสำหรับตัวนี้ลงนาได้เหมือนกันครับแต่จะเน้นไปในเรื่องของปรับ หน้าดินนะครับนาแห้งแล้วก็จะเป็นงานดันซะส่วนใหญ่งานไล่ฮะสำหรับตัว ที ที สามจุดศูนย์ พัทตัวนี้นะฮะ ตกแต่งเหมือนกันครับ นี่เลยนะครับราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นน่าสนใจมากนะครับคือใช้เงินออกรถน้อยมากนะครับสำหรับรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะครับ ยังไงโทรมาสอบถามนะครับโปรโมชั่นก็จะมีในเรื่องของ เงินช่วยดาวน์นะฮะหรือว่าเป็นโปรแถมฟรีอุปกรณ์สามชิ้นนะครับผมก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่เลยนะครับสวยๆครับ ส่วนเรื่องของผานหลังนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นผานห้าหรือว่าผานหกนะครับ สำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกผานห้าครับ อีกหนึ่งคันลูกค้าเลือกเป็นผานหก ผานนะครับผานพวนของเราจะใช้เป็นของ ซี เอ็ม ที ทั้งหมดนะครับโรตารี่ก็จะเป็นของสยามอิมพลีเมนต์นะครับดันดินจะเป็นของ บูซีรีส์ครับ นะครับตอนนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงของเราทั้งหมดก็จะเป็นแบรนด์ของ New Holland โดยตรงก็คือจะเป็นของ Blue Series ทั้งหมดนะฮะ นี่เลยนะครับยังไงโทรมาสอบถามครับตอนนี้โปรโมชั่นดีมากนะฮะออกรถช่วงนี้มีลุ้นรับรถกระบะด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเซลปุ๊ครับ เดี๋ยวเพิ่มโทรศัพท์แล้วก็รายละเอียดนะฮะผมลงไว้ใน รายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมยังไงก็กดฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่อง YouTube นะครับของเซลปุ๊นะครับขอบคุณมากๆครับ